วันตี้ 1 เมษาเจ้า วันนี้ก็เข้าช่วงฤดูร้อนเต็ม 100% แล้วนะเจ้า วันนี้ก็เป๋นแหมวันนึ่งตี้แดดร้อนมากๆ เลยเจ้า ก็เลยคิดทำเมนูเนื้อแดดเดียวไว้กิ๋นดีกว่าเจ้า สาวเหนือ Channel ก็เลยไปซื้อหมูมาเจ้า จะมาทำเนื้อแดดเดียว ก่อนอื่นเฮาก็จะมาหั่นเนื้อหมูก่อนเนาะเจ้าเนาะ ก่อนอื่นก็มาหั่นเนื้อก่อนเจ้า วันนี้สาวเหนือ Channel จะทำเป๋นเส้นแบบนี้เจ้า เนี่ย ประมาณ 1 นิ้วนะ ประมาณเนี่ยเจ้า ความกว้างอะประมาณครึ่งนิ้วเจ้า ความยาวก็ประมาณ 2 ถึง 3 นิ้ว ก็แล้วแต่ความชอบเจ้า วันนี้จะมาทำแบบตากอยู่สองแบบเจ้า เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เส้นสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ และต๋อนนี้ก็หั่นเสร็จหมดแล้วนะเจ้า แล้วก็จะนำเนื้อหมูทั้งหมดเนี่ย เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะเจ้า ล้างประมาณสองสามรอบ จ๋นเฮาฮู้สึกว่ามันสะอาดดีอะ ก็เอาพักหื้อมันสะเด็ดน้ำไว้เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ไปเตรียมเครื่องหมักกั๋นเลย มีน้ำตาลปี๊บ รสดี พริกไทย ชูรสนิดหน่อยเจ้า น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวเจ้า และนี่สิ่งสุดท้ายก็คือน้ำมันเจ้า ใช้เป๋นน้ำมันงาเจ้า ใครจะใช้น้ำมันพืชก็ได้เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็หมักเนื้อลงไป คลุกคลุกคลุก หื้อมันเข้ากั๋นเจ้า อันนี้ใส่เม็ดผักชีทุบลงไปนิดนึ่ง เพิ่มความหอมเจ้า ใผจะบ่ใส่ก็ได้เจ้า แล้วแต่ความชอบเจ้า หมักได้ที่แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงเจ้า พอได้มาแล้ว อันตั๋วนี้จะมาทำแบบหมูพวงเจ้า จะทำหมูพวงแบบเนี้ย เอาตอกไปชุบน้ำก่อนนะเจ้า แล้วก็จะมาแขวนแบบเนี้ย ประมาณ 4 ถึง 5 ชิ้น อันนี้จะทำหื้อดูประมาณสองพวงเจ้า นี่ได้แล้วเจ้าสองพวง แล้วก็จะทำหื้อเสร็จเจ้า และที่เหลือก็จะนำไปตากแบบนี้เจ้า แบบใส่ตะแกรงแบบเรียงๆ แบบนี้เลย แล้วแต่ใครจะสะดวกแบบใดเจ้า สามารถทำได้ต๋ามใจ๋ชอบเลย เสร็จแล้วก็จะนำไปตากแดดกั๋นละ วันนี้แดดดีดี แดดฮ้อนดีขนาดเจ้า ต๋อนแรกว่าจะขึ้นไปตากบนหลังคานะ แต่ว่ามันคงบ่ได้ละ หลังคามันบ่ค่อยสะอาดค่ะ ก็เลยเอามาตากตรงนี้ดีกว่า แล้วแบบพวงเฮาก็จะนำมาแขวน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้กับสาวเหนือเหลือน้อย Channel คนนี้ด้วยนะเจ้า สวัสดีก่อนเจ้า บ๊ายบาย